พอดีมีขอบเขตใหม่มาอัปเดตนะครับ มันจะมีแบบขอบเขตใหม่มาเพิ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตั้งแต่เริ่มต้นเลย ขั้นที่หนึ่งคือขั้นขัดเกลากายานะครับ แล้วก็รวบรวมฉี สะพานศักดิ์สิทธิ์ ถ้ำสวรรค์ สังเวยวิญญาณ การตื่นรู้จิตวิญญาณ หลุดพ้น นิพพาน เหนือธรรมชาติ สวรรค์ กึ่งนักบุญ นักบุญ นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ครึ่งก้าวจักรพรรดิ จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ จักรพรรดิสวรรค์ จักรพรรดิสวรรค์อมตะ เทพสวรรค์ นิรันดร์กาล มีเท่านี้นะครับ แล้วก็หากใครอยากอยาก donate ก็สามารถ donate ได้นะครับ โอเคครับ และขอบคุณทุก donate ด้วยนะครับโอเคครับไปดูกันเลย ท่านพระจอมปีศาจแม้ว่าจะไม่มีอาวุธของจักรพรรดิหรือคัมภีร์ของจักรพรรดิในสุสานของจักรพรรดิอสูรแต่ก็มีความรู้สึกที่แข็งแกร่งในวิถีทางของจักรพรรดิหนึ่งเดือนในนั้นมีค่าเท่าหลายปี นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเชิงลึกต่างๆ ที่จักรพรรดิจารึกไว้บนผนังหลุมศพ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากต่อผู้บ่มเพาะ เจ้าชื่ออะไร ข้า ข้าชื่อแมกโนเลน โอ้ งั้นเจ้าชื่อเสี่ยวไป นับจากนี้ไปเจ้าจะเป็นสัตว์พาหนะของข้า ท้ายที่สุดแล้วเจ้าก็ยังเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีคุณสมบัติที่จะเป็นพาหนะของข้าได้ ไม่เพียงแต่เรียกข้าว่าเสี่ยวไป แต่เจ้ายังจะขี่ข้า แต่ข้าเป็นกระต่ายตัวเมีย ท่านพระจอมปีศาจ ต่อจากนี้ไปเรียกข้าว่านายท่าน เจ้าได้ยินไหม ได้ได้ยินนายท่าน นายท่าน ข้าอยากจะบอกว่าท่านเป็นอัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่สุดในเผ่าพันธุ์มนุษย์ เป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ การใช้กระต่ายเป็นพาหนะนั้นไม่สอดคล้องกับสถานะของท่านเลย สิ่งที่เจ้าพูดมาก็สมเหตุสมผล ใช่แล้ว คราวนี้สุสานของจักรพรรดิอสูรถูกเปิดขึ้น จะมีสัตว์ในตำนานมากมายอยู่ที่นั่นอย่างแน่นอน ด้วยความแข็งแกร่งของท่าน มันจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะจับพวกมันมาเป็นสัตว์ขี่สักสองสามตัว ถ้าอย่างนั้นก็พาข้าไปที่สุสานของจักรพรรดิอสูรซะ เออ เจ้าไม่อยากที่จะจับสัตว์ในตำนานเป็นสัตว์ขี่หรอ อะไร เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ ไม่มีอะไรนายท่าน รีบนั่งลง แล้วข้าจะพาท่านไปที่สุสานของจักรพรรดิอสูร มันช่างมีชีวิตชีวาจริงๆ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์มากกว่าสิบระลอกผ่านไปแล้ว ท่านไม่กลัวเลยเหรอ มีอะไรต้องกลัวล่ะ นายท่าน มีสัตว์ศักดิ์สิทธิ์มากมาย ท่านคนเดียวจะสู้กับพวกมันไหวไหม พระปีศาจตนนี้แข็งแกร่ง ถ้าข้ายั่วยุเขา เขาจะต้องโกรธอย่างแน่นอน สิ่งที่เจ้าพูดก็ดูสมเหตุสมผลมากจริงๆ ดังนั้นข้าจึงตัดสินใจว่าเจ้าจะเป็นพาหนะของข้าไปตลอดชีวิต ฮะ ใครอยากเป็นพาหนะตลอดชีวิตของเจ้ากัน เจ้าสารเลวคนนี้ดุร้ายมาก ไม่ใช่เหรอ ทำไมจู่ๆเขาถึงถ่อมตัวล่ะ นายท่าน นี่คือสุสานของจักรพรรดิอสูร มันคือต้าเผิงปีกทอง มีข่าวลือว่าต้าเถิงปีกทองถูกพระปีศาจสังหารแล้วไม่ใช่หรือ เจ้าโง่ เห็นได้ชัดว่านี่คือคนละตัวกัน คาดว่าเขาถูกส่งมาโดยคนที่แข็งแกร่งของตระกูลต้าเผิงปีกทอง เตรียมที่จะแก้แค้นพระปีศาจ เสี่ยวไปเผ่าอสูรของเจ้ามีต้าเผิงปีกทองมากมายหรือเปล่า นายท่านเผ่าของสัตว์ในตำนานนั้นมีจำนวนเบาบางและเผ่าต้าเผิงปีกทองมีทั้งหมดเพียงหนึ่งโหลเท่านั้น แล้วต้าเผิงปีกทองที่อยู่ตรงหน้าข้ามาที่นี่เพื่อแก้แค้นข้าเหรอ เออเจ้าไม่มีความกลัวหน่อยเหรอ แก้แค้นหากต้าเผิงปีกทองพบว่าคนที่อยู่บนหลังของข้าคือพระปีศาจข้าจะต้องตายอย่างแน่นอน เสี่ยวไปอย่าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ข้าเตือนเจ้าแล้วข้าตกอยู่ในอันตรายเล็กน้อยและเจ้าจะเป็นคนแรกที่จะตายเออท่านคิดมากเกินไปแล้วพระปีศาจตนนี้เจ้าเล่ห์มาก จินหลิวเจ้าไม่ได้พยายามที่จะเข้าสู่ขอบเขตหลุดพ้นอยู่หรอบรรพบุรุษส่งข้าเข้ามาเพื่อฆ่าพระปีศาจพวกเจ้าเคยเห็นเขาหรือไม่ พวกเราไม่เห็น อย่างไรก็ตามพวกมนุษย์ที่กำลังมาตรงนั้นบางทีพวกเขาอาจจะรู้ อาวเทียนพวกเจ้าช่างกล้าหาญมากกล้าได้ยังไงมาฆ่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของเราตอนนี้เจ้ายังกล้ามาที่สุสานของจักรพรรดิอสูรเจ้าคิดว่าเผ่าอสูรของเราไม่มีใครเลยหรือ ทุกคนย่อมมีเบื้องหลังหากเจ้ามีความสามารถเจ้าสามารถแก้แค้นพระปีศาจได้แต่แน่นอนถ้าเจ้าต้องการลนหาที่ตายข้าจะช่วยเจ้าเอง ชายคนนี้คือใครดูเจ๋งมากนายท่านนี่คือบุตรศักดิ์สิทธิ์จากซาลาวันเจี้ยนอาวเทียนท่านไม่รู้จักเขาเหรอ เจ้าซึ่งเป็นมนุษย์กลับมาถามข้าที่เป็นสัตว์อสูรเกี่ยวกับต้นกำเนิดของมนุษย์นี่มันบ้าอะไรเนี่ย ซาลาหวานเจี้ยนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ก่อตั้งโดยช่างตีดาบว่ากันว่าไม่เพียงแต่มีปรมาจารย์ดาบเท่านั้นแต่ยังฝึกฝนปรมาจารย์ดาบจำนวนมากอีกด้วยไม่น่าแปลกใจเลยที่ข้าจะรู้สึกว่าอาวเทียนจะแข็งแกร่งกว่าต้าเพิงปีกทองอย่างไรก็ตามเมื่อข้าทะลวงสู่ขอบเขตการตื่นรู้ข้าจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน ช่างเป็นฉากที่มีชีวิตชีวาจริงๆฉินปิงเย่มาแล้วมันคือปีศาจจากตระกูลฉิน ไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นเมื่อนางมารีบอยู่ห่างจากนางซะ ผู้หญิงคนนี้คือใครทำไมนางถึงดูดีกว่าอ้าวเทียนนายท่านนางเป็นเจ้าหญิงตัวน้อยของตระกูลฉินตระกูลจักรพรรดิสวรรค์จากเขตทะเลเหนือพวกเขาน่ากลัวมากขนาดเผ่าอสูรของเราก็ไม่กล้ายั่วยุพวกเขา บรรพบุรุษของตระกูลฉินในเป่ยไห่เคยสถาปนาอาณาจักรที่เป็นเอกภาพแห่งเดียวในทวีปเก้าสวรรค์และได้รับเกียรติให้เป็นจักรพรรดิฉินหนึ่งจักรพรรดิสวรรค์ทุกคนน่ากลัวและผิดปกติจริงๆแล้วฉินปิงเย่มาจากตระกูลจักรพรรดิสวรรค์ ไอ้สารเลวพวกนั้นหยิ่งจริงๆอย่างไรก็ตามข้าไม่สามารถทำให้ผู้หญิงคนนี้ขุ่นเคืองได้จริงๆพระปีศาจข้ารู้ว่าเจ้าอยู่ที่นี่เจ้าต่อน้อยขี้อายเจ้ากล้าออกมาต่อสู้กับข้าหรือไม่ นายท่านมันกำลังด่าท่านปล่อยมันไปมีแต่คนโง่เท่านั้นที่จะตอบโต้ออกไปชายที่แข็งแกร่งควรมีความสงบและสามารถงอและยืดตัวได้ ปล่อยมันไปไม่นะเจ้าเป็นพระปีศาจปีศาจกินสัตว์แต่เจ้ากลัวนกงั้นหรือเจ้าต้องรีบออกไปสังหารได้กินมันไม่ใช่หรือไงชายที่แข็งแกร่งบ้าบออะไร นี่เป็นโอกาสอันดีใช่แล้วพลังลึกลับของสัตว์ในตำนานสามารถทะลุฟ้าด้วยเสียงเดียวโอ้พระเจ้าพระปีศาจอยู่ที่ไหนพระปีศาจอยู่ที่ไหน สุสานจักรพรรดิเปิดแล้ว มันน่ากลัวมากแม้แต่ความแข็งแกร่งทางวิญญาณที่ขัดเกลาสิบครั้งของข้าก็รู้สึกถูกกดดันมหาศาลขนาดนี้ สมกับเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แม้จะเสียชีวิตไปหลายปีแต่จักรพรรดิก็ยังน่ากลัวมาก ความแข็งแกร่งของจักรพรรดิอสูรตนนี้เทียบได้กับจักรพรรดิสวรรค์ที่เป็นมนุษย์ของพวกเจ้าจะคิดว่าเขายังเป็นจักรพรรดิธรรมดาหรือไม่ ใครก็ตามที่อ่อนแอควรออกจากที่นี่พวกเจ้าไม่ใช่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์และไม่มีระดับพลังยุทธในขอบเขตการตื่นรู้ดังนั้นจึงไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าไปในสุสานจักรพรรดิ ไปกับข้า นายท่านมีวิญญาณชั่วร้ายอยู่ที่นี่และควรลงมืออย่างช้าๆไม่ต้องกังวลข้าจะช่วยเจ้าปกป้องวิญญาณชั่วร้ายเองเจ้าแค่รีบเร่งไปข้างหน้าก็พอแล้ว โล่เพลิงศักดิ์สิทธิ์เก้ามังกร ฝ่ามือพรมศักดิ์สิทธิ์ ติงเอาชนะอัจฉริยะเหนือบุตรพระเจ้าได้รับรางวัลการตรัสรู้สิบครั้ง ฮิฮิอย่างที่คาดไว้ข้าไม่จำเป็นต้องฆ่ามันก็สามารถรับรางวัลได้ตราบเท่าที่มันพ่ายแพ้ดังนั้นรออะไรอยู่ล่ะเริ่มฟาร์มเวลได้เลย นี่มันง่ายเกินไปฮ่าฮ่า นายท่านการตบสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จะไม่ส่งผลกระทบมากนะเหตุใดจึงต้องกลัว หยุดพูดเรื่องไร้สาระแล้วเดินหน้าต่อไปฮีรู้ไหมว่าในช่วงเวลาสั้นๆข้าก็ได้รับการตรัสรู้มามากกว่าร้อยครั้งเรามาถูกที่แล้วสุสานจักรพรรดิอสูรฮิฮิฮิ ครึ่งชั่วโมงต่อมา ดูเหมือนว่าเราจะมาถึงใจกลางของสุสานแล้วไปมองหาโอกาสที่ดีกันดีกว่า การเดินทางมาในครั้งนี้นำไปสู่การได้รับการตรัสรู้มากกว่าแปดร้อยครั้งช่างเป็นการเก็บเกี่ยวที่ยอดเยี่ยมจริงๆเจ้าอยู่ที่นี่จริงๆไอ้พระปีศาจ นกผู้น่าสงสารเหตุใดจึงเรียกหาปู่พุทธละอย่างไรก็ตามร่างนี้คือร่างคนสังเวยวิญญาณในเมื่อข้าไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็แค่ลงมือ ข้าจะหั่นเจ้าให้เป็นชิ้นๆพระตัวน้อยนั่นก็คือเจ้านั่นเอง เออชินปิงเย่เหรอ คือชินปิงเย่ผู้หญิงคนนั้นไม่มีโอกาสกับนางที่นี่ลืมมันซะข้าไปหาโอกาสในสุสานก่อนดีกว่า พระปีศาจข้าจะฆ่าเจ้าหลังจากที่ข้าออกไป พระตัวน้อยนี่คือสถานที่ที่จักรพรรดิอสูรอาศัยอยู่ความเข้าใจลึกซึ้งหลายประการของเขาสามารถเข้าใจได้ด้วยการค้นหาข้าหวังว่าเจ้าจะมีโอกาสที่สามารถทะลวงสู่ขอบเขตการตื่นรู้ได้ดังนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องกลัวนกตัวนั้นขอบคุณ ไม่จำเป็นในสนามรบหมื่นอสูรมนุษย์ควรช่วยเหลือซึ่งกันและกันและควรดูแลตัวเองด้วย ถึงเวลาที่ข้าจะต้องมองหาโอกาสแล้ว เป็นความรู้ที่ไร้ประโยชน์เอาเวลาไปฝึกฝนยังดีกว่า ฮะนี่นี่คือคัมภีร์โกลาหล กลายเป็นคัมภีร์โกลาหลที่ยืมมาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความโกลาหลหลังจากที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งความโกลาหลเสื่อมลงก็ไม่มีใครที่กล้าเผชิญหน้ากับจักรพรรดิอสูร ข้ายืมคัมภีร์โกลาหลมาเพื่อทำความเข้าใจภายในสามวันข้าก็ได้สร้างร่างกายแห่งความโกลาหลครึ่งก้าวแต่ระดับสุดท้ายไม่สามารถทำให้สมบูรณ์แบบได้จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งความโกลาหลข้าทำไม่ได้แย่ไปกว่าท่านเลย หลังจากศึกษาคัมภีร์โกลาหลมาเป็นเวลาร้อยปีข้าก็ได้สร้างพลังลึกลับครึ่งก้าวของตัวเองนั่นคือฝ่ามือโกลาหลแต่สุดท้ายมันก็ไม่ดีเท่าหมัดโกลาหลอนิจจา พลังลึกลับอันยิ่งใหญ่ครึ่งก้าวนี่แข็งแกร่งกว่าพลังลึกลับของข้าในปัจจุบันมาก นี่ควรเป็นสถานที่ที่จักรพรรดิอสูรบรรลุการตรัสรู้เขาบังเอิญได้ฝึกฝนฝ่ามือโกลาหลในขณะที่บรรลุการตรัสรู้ ความรู้สึกนี้ช่างน่าทึ่งจริงๆ ข้าได้ทะลวงสู่ขอบเขตการตื่นรู้แล้วและข้าเชี่ยวชาญฝ่ามือโกลาหลอีกด้วยมันเยี่ยมมาก พระตัวน้อยในที่สุดเจ้าก็ตื่นแล้ว ดูเหมือนว่าเจ้าจะได้รับโอกาสอันยิ่งใหญ่และทะลวงเข้าสู่ขอบเขตการตื่นรู้ได้จริงๆขอบคุณนางฟ้าฉินที่ช่วยปกป้องข้า ไปกันเถอะผ่านไปยี่สิบแปดวันแล้วทุกคนคนออกไปแล้วข้าปกป้องทำเพื่อเจ้ามาจนถึงตอนนี้จำไว้ว่าเจ้าเป็นหนี้บุญคุณข้ามากไม่ต้องกังวลนางฟ้าฉินข้าพระปีศาจจะตอบแทนความเมตตาของเจ้าอย่างแน่นอน ยี่สิบแปดวันผ่านไปนานขนาดนี้เลยเหรอ พระปีศาจในที่สุดเจ้าก็ออกมาชินปิงเย่นี่เป็นความไม่พอใจส่วนตัวระหว่างข้ากับเขาเจ้าไม่ควรเข้ามายุ่ง เนื่องจากมันเป็นความไม่พอใจส่วนตัวจึงไม่ควรมีใครเข้าไปเกี่ยวข้องจิ้นหลิวเจ้ากลัวที่จะไม่ได้ไปพบกับนกตัวน้อยที่ตายไปนั่นเหรอ พระปีศาจวันนี้ข้าจะบดขยี้กระดูกของเจ้าและโปรยขี้เถ้าของเจ้าเล่นอย่างแน่นอน ข้าเกรงว่าเจ้าไม่มีความสามารถนั้น พระปีศาจผู้นี้ทะลวงเข้าสู่ขอบเขตการตื่นรู้ได้แล้วจริงๆจิ้นหลิวกำลังจะทะลวงเข้าสู่ขอบเขตหลุดพ้นแต่เขาสามารถต้านทานได้จริงๆข้าเกรงว่าคำอธิบายเดียวก็คือเขาเป็นบุตรพระเจ้าแห่งนิกายพุทธ ไอ้โรคจิตนี่แข็งแกร่งมากข้าต้องรีบวิ่งหนี พระปีศาจจะมีคุณสมบัติที่จะให้ข้าลงมืออย่างสุดกำลัง ผมขอเปลี่ยนจากพลังต้นกำเนิดเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ หรืออะไรสักอย่างผมก็จำไม่ได้แต่ผมจะเปลี่ยนเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ ต้าเผิงปีกทองแปลงร่าง พลังศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ผนึกคุณเผิง พลังศักดิ์สิทธิ์นี่คืออะไรน่าประทับใจมากต้าเผิงปีกทองนี่น่าทึ่งจริงๆ นี่คือพลังศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม เขาตายหรือยังข้าคิดว่าพระปีศาจจบลงแล้วในครั้งนี้ สามารถบังคับให้จินหลิวใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดของเขาพระปีศาจคนนี้ค่อนข้างทรงพลังแต่นั่นคือทั้งหมด เจ้าอย่าดูถูกพระปีศาจมากไป ฝ่ามือโกลาหล ฮะ เป็นยังไง ข้าบอกแล้ว เขาจะไม่แพ้จินหลิว พ่อปีศาจอย่าชะล่าใจเร็วเกินไป วันนี้เจ้าจะต้องตายอย่างแน่นอน หืม มันกำลังใช้อาวุธต้องห้าม ดูเหมือนว่าที่จินหลิวมาที่นี่ไม่ใช่เพื่อฝึกฝน แต่มาที่นี่เพื่อสังหารพระปีศาจ ใช่แล้ว พระปีศาจตายซะ